FC พนาอีกครั้งนะครับ วันนี้มาแวะดูจุดชมวิวที่อุทยานผางามนะครับ ด้านล่างนั้นจะเป็น ทางวังสะพุงนะครับ วังสะพุงนะครับมาดู ความงดงามของ จุดชมวิวตรงนี้นะครับ จุดชมวิวตรงนี้นะครับ อุทยานวนอุทยานผางามนะครับ ผางามนะครับเนาะที่เข้ามา ชมวันนี้นะครับ ผม ของเมืองเลยนะครับเมืองเลยนะครับเนาะ ครับก็เส้นทางที่ไปก็ วนอุทยานผางามจังหวัดเลย0 กิโลนะครับ มาดู บรรยากาศตรงนี้กันนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ ยังไง ก็วิวทิวทัศน์ตรงนี้ก็อยู่ประมาณนี้ครับ นี่เมืองเลยนะครับเมืองเลยนะครับ ก็มาดูวิวทิวทัศน์ของอุทยานผาเลย นะครับ อุทยานผางามตรงนี้นะครับวนอุทยานผางามนะครับเนาะ ถึงแล้วถึงแล้วนะครับวน นะครับวนอุทยานผางามนะครับ ถึงแล้วถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับดูความสวยงามของ จุดชมวิวตรงนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงครับ ก็สวยงามนะครับ สวยงามนะครับดอกไม้นะครับดอกไม้ครับ จุดนี้พัฒนาขึ้น เยอะเลยนะครับ เยอะเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ สวยงามมากครับ ถึงแล้วถึงแล้วครับเมืองเลยเมืองเลยครับเมืองเลยเมืองเลยครับเมืองเลยนี่ก็จุด เช็คอินอีกจุดนะครับเนาะโอ้โหนะครับ อยู่ในนี้เลยนะครับ อยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปใส่ หัวเอาครับนะ ดูความงดงามของจุดชมวิวตรงนี้นะครับ ด้านล่างนั้นพนาคงไม่เดินไปแล้วเนาะโดยเวลาจำกัดนะครับเนาะ นี่ก็มาเมืองเลยนะครับ มาเมืองเลยนะครับ ก็ ดูจุดชมวิวด้านล่างก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับ นักท่องเที่ยวที่เข้ามานะครับ และจุดชมวิวตรงนี้นะครับ ก็จุดชมวิวผางามผางามก็จะอยู่ด้านบนนะครับ มาดูกันนะครับว่าผางาม จะประมาณไหนนะครับเนาะประมาณไหนมาดูวิวทิวทัศน์ผางามตรงภาพโปสเตอร์นะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นไปเยี่ยมชม จุดชมวิวผางามตรงนี้นะครับ นี่คือ ผางามนั่นเองนะครับ ผางามที่เมืองเลยนี่เองนะครับเนาะก็สวยสดงดงามอยู่นะครับ สวยสดงดงามนะครับ นี่คือผางามนะครับเนาะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะครับ ที่นี่คุนหมิงนะครับ ที่นี่คุนหมิงเมืองไทยนะครับวนอุทยานผางามนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปดูว่า คุนหมิงเมืองไทยจะเป็นยังไงนะครับ จะสวยสดงดงามไหมครับ นะครับ ตรงนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเยี่ยมชมจุดชมวิวที่ คุนหมิงเมืองไทยเรานะครับครับคุนหมิงคนไทยเรานะครับว่าเป็นยังไงนะครับเนาะ เดี๋ยวตามพระนาชาแนลขึ้นมาเยี่ยมชมกัน ด้านบนกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผมเนาะ